ครับ คนเดิมครับอรุณวนัสบดีวงศ์หัวข้อที่จะคุยกับทุกท่านในวันนี้ก็คือเรื่องบุหรี่ ใครที่สูบบุหรี่เป็นเลื่อนผ่านไปเลย อย่าฟังห้ามโดยเด็ดขาด ใครที่ไม่เคยสูบบุหรี่ ใครที่ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ไม่คิดอยากจะสูบบุหรี่ก็ฟังนะครับ มันเกี่ยวข้องกับความกตัญญู ใช่เกี่ยวข้องกัน เราดูนึกดูนะฮะคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกัน แล้วก็แม่ก็ตั้งครรภ์แล้วก็พยายามประคบประหงมให้ลูกในครรภ์เนี่ยสมบูรณ์ วันที่แม่คลอดลูกเนี่ยเจ็บมากทรมานมาก แต่ว่าถ้าถามคุณแม่ว่าเจ็บกว่านี้อีกเท่าตัวได้ไหมแลกกับอวัยวะทั้งหมดของลูกออกมาอย่างสมบูรณ์ ผมเชื่อว่าคุณแม่ทุกท่านบนโลกใบนี้เนี่ยยินดีที่จะเจ็บมากกว่านี้ แต่แลกมากับสุขภาพที่ดีของลูก ดังนั้นคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเป็นการที่เอาเรื่องไม่ดีเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย โดยไม่คำนึงถึงวันที่แม่คลอดเนี่ยว่าแม่ต้องการอวัยวะทั้งหมดสมบูรณ์และสะอาด ถึงแม้จะเจ็บอีกเท่าตัวแม่ก็ยอมขอให้ลูกเนี่ยสะอาดแล้วก็อวัยวะภายในแข็งแรง แต่เราคนนั้นเอาบุหรี่มาสูบทำให้ร่างกายนั้นสกปรกผมถือว่าไม่กตัญญู ไม่กตัญญูนะครับ นอกจากไม่กตัญญูแล้วเนี่ยบุหรี่เนี่ยยังเป็นภัยร้ายแสดงถึงความเห็นแก่ตัวให้มากที่สุด ถ้าคุณวันนี้ยังไม่สูบบุหรี่โชคดีแล้ว อย่าไปสูบ เพราะการสูบบุหรี่เป็นการประกาศตัวเองว่าไม่กตัญญูและเห็นแก่ตัวเป็นที่สุด เห็นแก่ตัวเป็นยังไงเลยครับ ถ้าหากอนาคตเนี่ยคนสูบบุหรี่มีโอกาสที่จะเจ็บป่วย แล้วก็ ป่วยไข้แล้วก็มีโอกาสที่จะป่วยก่อนเสียชีวิต ดังนั้นใครที่มาเป็นภรรยา ใครที่มาเป็นสามี ใครที่มาเป็นลูก ต้องยอมรับแล้วก็เตรียมพร้อมกับการป่วยไข้ของคนสูบบุหรี่ เงินที่เก็บของภรรยา เงินที่เก็บของสามี เงินที่เก็บมาของลูกหรือเงินโบนัส ก็ต้องมารักษาคนที่เป็นมะเร็งจากการสูบบุหรี่ ดังนั้นการสูบบุหรี่แสดงถึงความเห็นแก่ตัวของตัวเอง 100% ไม่คำนึงไม่คิดถึงความอยู่รอดของคนในครอบครัว ดังนั้นวันนี้น้องๆทุกคนฟังนะครับ พี่ๆทุกคนฟังนะครับ โชคดีที่คุณยังไม่ได้สูบบุหรี่ ถ้าคุณสูบบุหรี่ผมเชื่อว่าคุณไม่ได้ฟังคลิปนี้หรอก คุณไม่รู้หรอกว่าความกตัญญูต้องทำยังไงแล้วคุยกันในคราวหน้านะฮะขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย